สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตู้ซับแปดนิ้ว ก่อนแพ็คส่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งให้เป็นตู้ซับแปดนิ้ว จะเอาไปฟังในบ้านนะครับ จะแพ็คของเลยมารีวิวให้ดูก่อนส่ง ตัวนี้จะเป็นราคา หนึ่งพัน พอดีนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ขออนุญาตแจ้งนะครับ เพราะว่าบริษัทผมจะได้เปลี่ยนบริษัทขนส่งนะครับ เพราะว่าไอ้ Flash Express มันไม่รับของชิ้นใหญ่แล้ว ซึ่งบริษัทส่งปลายทางเรามีน้อยทีนี้ ผมจะส่งอยู่ที่ เจ เอ็น ที นะ มันอาจจะช้ากว่าวันหนึ่ง เพราะว่ามันมีที่เดียวที่เก็บปลายทางและส่งของชิ้นใหญ่ได้ ถ้าใครรีบก็ให้สะดวกเป็นโอน ผมจะส่งของ เอช ดี แอล ค่าส่งจะถูกกว่ากัน แล้วจะเร็วกว่ากัน จะไม่ได้ไม่ต้องเสียนั่น แต่แล้วแต่คนเนาะ ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็ต้องรอหน่อยนึง เพราะว่ามันเหลือบริษัทเดียวที่เขารับของชิ้นใหญ่นะ แถวบ้านผมนะ แถวอื่นผมไม่รู้ แถวบ้านผมมันมีแค่ เจ แอน ที เพราะว่าแฟลตมันก็มันขนาดเกินไปแล้ว รับรับชิ้นใหญ่ไม่ได้ รับไม่เกิน สิบห้ากิโล ตัวนี้มันปาไปเกือบ ยี่สิบโลอ่ะ อ่าดูตู้ก่อนเลยตัวนี้ มันก็ดูเผินๆมันก็ดูเหมือนสิบนิ้ว แต่ว่าถ้าดูตัวจริงมันน่ารักนะ มันเล็ก <laughs> เนี่ยตู้สิบนิ้ว เดี๋ยวผมจะเอาให้ตู้สิบนิ้วให้ดู ตู้สิบนิ้วมันก็จะประมาณนี้ นี่นี่ตู้สิบนิ้ว ตัวนี้ลูกค้าสั่งแล้วยกเลิก ก็เลยยังไม่มีเจ้าของ รับเองพันสองนะครับ ตู้สิบนิ้วตัวนี้ ยัดได้ ตัวนี้ยัดได้ร้อยแปดสิบสบาย เอามาต่อตัวเล็ก มาเปิดตัวเล็กให้ดู ตัวเล็ก เอาไงตัวเล็กขึ้น อ่า เอาเปิด เปิดฝาหน้า ตัวนี้เก็บห้อง เก็บห้องหน้าให้แล้วนะ ห้องใน ห้องในจะเป็นใช้กาว ห้องหน้าจะอัดด้วยสีโป๊อัดห้องปิดเนี่ย เอามาดูว่ามันเล็กแค่ไหน เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวเหล็ก เหล็กปั๊มสิบนิ้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นโครง โครงแปดนิ้วนะ อ่ะ ให้เทียบดู ใหญ่ไหมล่ะ สิบนิ้วกลายเป็นดอกใหญ่ไปเลย เนี่ย โครงโครงตัวเล็ก ชุบชับ พอดี แน่นปัก จัดให้ตามสั่งลูกค้าเลย ลูกค้าบอกจะไปตั้งบนโต๊ะคอม ตั้ง เออเอาคอมมาตั้ง ตั้งโต๊ะฟังในห้อง ผมก็ยังไม่รู้ว่าเสียงเป็นไง <laughs> ไม่เคยเล่นแปดนิ้ว แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะเคยทำตู้เปิดไปอยู่ แต่เพิ่งจะเคยทำตู้ซับแปดนิ้วนี่แหละ เป็นพาร์ท ฝากงานด้วยครับ ยิงน็อตก็ยิงทั่วไปอ่ะถ้าสั่งถ้าสั่งยิงทีก็จะยิงให้อันนี้ยิงแถมเขาเฉยๆปกติงานพันหนึ่งยิงแค่แม็กอ่ะ อันนี้ก็ ยิงให้เขาไปแถมแถมย่นย่นไป ตู้ตู้ตัวเก้าร้อยยังพอมีนะเพื่อนๆเอาให้ดูกัน ตู้ตัวเก้าร้อยยังพอมีนะ วันนี้ตัวนี้จะส่งไป สมุทรปราการตัวนี้ตัวเก้าร้อยเก็บห้อง เก็บห้องในพอร์ตวงแหวนอ่าตัวเก้าร้อยเขาส่งสองร้อยห้าสิบปลายทาง แต่ว่าไม่ค่อยอยากให้จ่ายปลายทางเท่าไหร่ ต่างกันเป็นร้อยอ่ะ เออมีแค่นี้ มารีวิวตู้แปดนิ้วให้ดู เดี๋ยว เสียงเป็นไงไปลุ้นกับลูกค้าว่าจะผลตอบรับยังไง มันก็น่าจะโอเคอ่ะ ผมก็ยังอยากลองอยากซื้อตู้ซับมาเล่นเลยเออซื้อดอกมาใส่เล่นเลย น่ารักน่าพกพา ใส่ท้ายเก๋งนี่น่าจะโอ้โหสบายเลย สำหรับคนไม่มีพื้นที่นะ ไม่มีพื้นที่ในการวางเน้นพื้นที่น้อยอ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับให้ดู ตู้ซับแปดนิ้วแนวทาง สนใจก็ เดี๋ยวทิ้งข้อมูล การติดต่อให้ที่ด้านล่างนะ สำหรับใครที่ยังชอบเล่นแปดนิ้วอยู่ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ